ค่ะมาดูการผลักดันของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้กันบ้างนะคะ โดยกระทรวงยุติธรรมค่ะ เดินหน้าจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เป้าหมายสำคัญนะคะ ก็เพื่อที่จะช่วยลูกหนี้ค่ะ เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและวินัยทางการเงินบรรยากาศที่ห้องประชุมขุนเลิศโภคารักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นายกูเฮง ยาวฮาซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 โดยมีนางสาวดวงดาวเกียรติพิสารสกุล รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งงานมหกรรมดังกล่าวนี้นะคะ จัดขึ้นตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมค่ะ แก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน โดยเน้นกระบวนการที่ไม่ขัดต่อวินัยการเงิน และไม่สร้างภาระทางจริยธรรมแก่ลูกหนี้สำหรับจังหวัดภูเก็ตค่ะ แม้จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย กลับประสบกับปัญหาหนี้สินครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้น จากการกู้ยืมทั้งในและนอกระบบเพื่อใช้จ่ายและลงทุนค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 มีหน่วยงานร่วมบูรณาการจากทั้งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดภูเก็ต สำนักงานบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สถาบันการเงิน ธนาคารพาณิชย์ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนค่ะ ร่วมให้บริการแก่ประชาชนกว่า 4,000 ราย ครอบคลุมมูลหนี้รวม 354 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนการเงิน การสร้างวินัยทางการเงิน เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นหนี้ซ้ำซ้อนค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งบรรยากาศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเตรียมพร้อมขับเคลื่อนกิจกรรมงานมหกรรมแก้หนี้ครั้งที่ 2 เพื่อช่วยเหลือประชาชนลูกหนี้ให้มีกินมีใช้ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะนายเชิดฉายชวงเสนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งที่ 2 ได้รับความร่วมมือภาคีเครือข่ายกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมบังคับคดีสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและลูกหนี้ลดภาระการเป็นหนี้และสามารถเข้าถึงสิทธิทางกฎหมายค่ะได้เรียนรู้วิธีการบริหารการเงินอย่างมีคุณภาพซึ่งจะมีจุดอำนวยความสะดวกด้านกฎหมายและดูแลลูกหนี้หลากหลายประเภททั้งหนี้กยศหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหนี้เช่าซื้อรถยนต์หนี้สินของข้าราชการด้วยกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะทั้งก่อนฟ้องและหลังศาลพิพากษาค่ะเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ลดดอกเบี้ยลดค่าปรับและลดภาระผู้ค้ำประกันซึ่งปีที่ผ่านมาค่ะโครงการนี้มีการช่วยลูกหนี้แล้วกว่า 2,000 รายคิดเป็นมูลหนี้รวมกว่า 195 ล้านบาท
ค่ะทางนี้ก็ขอเชิญชวนลูกหนี้นะคะหรือพี่น้องประชาชนผู้สนใจค่ะเข้าร่วมงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งที่ 2 นะคะในวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่โรงแรมบรรจงบุรีหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโทร 077 285 173 หรือสายด่วนยุติธรรมค่ะโทร 1111 กด 77 หรือสายด่วน 1111 กด 79 กรมบังคับคดี
ทางสถาบันการเงินรวมทั้งกยศเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็จะประสานลูกหนี้ไปนะครับอาจจะมีหนังสือเชิญนะครับหรือมีการติดต่อก็อยากให้ท่านเข้าไปนะบางท่านอาจจะไม่ได้รับหนังสือนะครับหรือว่า อาจจะไม่ได้รับการติดต่อแต่ถ้าท่านคิดว่าเฮ้ยเราเป็นหนี้แล้วนะครับและเราไม่มีความสามารถที่จะชำระหนี้ต่อท่านก็ เข้าไปในงานได้ถ้ามีสถาบันการเงินเข้าร่วมที่เป็นเจ้าหนี้ของท่านท่านก็ไกล่เกลี่ยได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีสถาบันการเงินเข้าร่วมนะครับทางผู้จัดนะครับก็จะลงทะเบียนท่านไว้นะครับและจะกำหนดนัด ให้สถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ของท่านเนี่ยมาดำเนินการไกล่เกลี่ยในภายหลังงานก็ได้